วันเนี้ยผมมีโช้คแผงคอของ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งตัวกับ wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ หนึ่งตัวเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่า มันจะยากจะง่ายประมาณไหน เดี๋ยวผมเริ่มที่ตัวกระบอกโช้คสีขาวเนาะ เป็น wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ก่อนแล้วกัน ระนาบมันยังไม่ค่อยได้ดีอะ ระนาบหมายความว่า บังโคลนหน้า กับล้อหน้าและตรงกลางกันเป๊ะเลยนี่มันเบี้ยวอ่ะ ให้ดัดระนาบ ก่อน ระนาบเนี่ยมันต้องดัดไปพร้อมกับแนวแกนโช้คแผงคอนะครับ เดี๋ยวผมดัดพร้อมกันสองตัวเลยวันนี้ ถ้าใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวผม จะพักเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมดัดพร้อมกันสองตัวเลย เดี๋ยวเอา pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ กระบอกโช้คสีดำมาดัดระนาบเหมือนกัน ให้ดัดให้ล้อหน้า กับบังโคลนหน้าได้กลางกันเป๊ะเลย แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบต้องดัดพร้อมกันนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอคือไม่ให้ ด้านหลังของบังโคลนหน้าเข้าไปชิดเครื่องยนต์หรือชิดตัวถังมากเกินไป ก็ ตัวเนี้ย pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ตระกูล pcx ทั้งหมดเลย มันค่อนข้างจะดัดยากหน่อย เพราะมันเป็นโช้คแผงคอที่ค่อนข้างจะแข็งมาก ดัดแล้วมันทีมันแทบจะไม่ขยับเลย อาจจะต้องดัดหลายรอบพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกล่างพลิกบนหลายรอบหน่อย เดี๋ยวเราเช็คระนาบให้เช็คแนวแกนโช้คแผงคอดูครับ เช็คแนวแกนโช้คแผงคอก็ ใช้เหล็กแป๊บเช็คดูนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันซิว่า มันเป็นยังไงมันดัดไปสักครู่เนี้ยมันได้อะไรไม่ได้อะไร อันนี้ ทั้งสองตัวเลยอ่ะ แกนแผงคอมันบิดค่อนข้างจะเยอะ ต้องยกแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นสองรอบนะครับงานนี้ เดี๋ยวเราเก็บรอบแรกหนึ่งรอบก่อนนะครับ แกนแผงคอบิดเยอะมาก ยิ่งตัวร้อยสิบไอยิ่งบิดเยอะเลย มัน เล็งฉากไม่ถูกอ่ะมันจะเล็งไงเล็งไม่ถูกมันบิดมาก เดี๋ยวเราดัดให้มันคืนสภาพเดิมก่อน ให้มันใกล้เคียงสภาพเดิมก่อน เวลาจะเล็งอะไรมันจะได้ง่าย ตัดตัดจะลองวัดดูครับถ้ามันใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปดัดอีกตัวนึงก่อน ดัดให้มันใกล้เคียงก่อนนะโหร้อยสิบไอนี่บิดแบบ บิด ฉากแบบเยอะมากๆจะเล็งก็เล็งยาก ดัดไปต้องเล็งไปต้องวัดไปครับ ถ้ามันใกล้เคียงแล้วเราไปดัดส่วนอื่นจะดัดได้ง่ายๆวะงั้นมันดัดยากส่วนอื่นมันดัดยาก ถ้ามันใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเราลงเดี๋ยวเราไปเก็บตอนท้ายอีกทีดัดอีกรอบ เราลงก่อนเอาแท่นดัดแกนแผงคอลงก่อน ตอนนี้เราเช็คฉากแล้ว ปรากฏว่า มัน อ้ามากไป ต้องดัดให้หุบเข้าหน่อย ฝั่งหนึ่งอ้าฝั่งหนึ่งหุบ ถ้าดัดให้อ้านะครับถ้ามันอ้าดัดให้หุบดัดแบบนี้ครับ ใช้แท่นดัด แท่นดัดแกนโช้คนะครับแท่นดัดแกนโช้คที่มันอ้าดัดใช้ตัวนี้ดัดนะครับ เนี่ยครับดัดแบบนี้นะมันอ้าข้างหนึ่งหุบข้างหนึ่งอ่ะมันมันมันไปทางเดียวกัน ดัดไปก็วัดไปครับ ดัดไปวัดไปเล็งไป อันนี้เป็นไงเดี๋ยวดูสิ อันนี้ทางอันนี้หุบสองข้างเลยจับทางสองข้าง เดี๋ยวลองเช็คดูไวเนียก่อนอีกรอบ ว่าข้างไหนมันห่างทางทางข้างไหนมันหุบ เช็คให้ชัวร์เลย เช็คฉากเช็คไวเนียพร้อมเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาแท่นดัด โช้ค ลงก่อน อันนี้ต้องดัดทางนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยมันหุบเลยสองข้าง ดัดทางแต่แบบแบบนี้ครับ ให้โช้คมันได้ก่อน เดี๋ยวตอนสุดท้ายแล้วท้ายสุดเราไปเก็บงานอีกรอบ เนี่ยเนี่ยอีกอีกอีกข้างด้วยกลับหน้าอีกข้าง ข้างนี้ก็หุบเข้าเหมือนกัน จับทางสองข้างเลย ดูซิมันมาไหมถ้ามันไม่มาเดี๋ยวเราใช้บล็อกลมยิงเลยว่ะยิงแล้วหมุน หมุนหาตำแหน่ง เพราะว่ามันแข็งมากบางทีมันไม่มาพวกนี้ ใช้บล็อกลมหมุนหาตำแหน่งเลยดีกว่าเดี๋ยวหาฉากจากบล็อกลมสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ เราหมุนหาฉากได้แล้วทีเนี้ย เราก็จะดัดแนวนอน แนวนอนมันดัดง่ายกว่าเพราะว่าแนวตั้งมันดัดยากครับดัดไม่มา แข็งจัด พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ ด้วย Lead ด้วยนะครับ Honda Lead Honda พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ ทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เลยครับ Lead ก็ทุกตัวเลยครับแข็งมากครับดัดแทบไม่มาไม่ขยับเลย ดัดแนวตั้งมันดัดยากครับ จะตีหน้าเรา ดัดแนวนอนมันดัดง่ายกว่าครับ ดัดไปเช็คไปวัดไปนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอ กับระนาบ พอฉากมันได้แล้วอันที่ระนาบมันจะเสีย เราต้องมาเช็คเอดัดดัดระนาบใหม่นะครับ คันนี้แกนตัวแกนแผงคอเองอะมันคดด้วย เนี่ยดัดเฉพาะตัวแกนแผงคอนะครับ มันคดเยอะ คันนี้ผมไม่แน่ใจเขาชนอะไรมา เราดัด แกนแผงคอ ได้แล้ว ตัวแกนได้แล้วทีนี้เรามาดัด ระนาบต่อครับ เพราะเราไปหมุนฉากหมุนฉากตอนที่ เราถอดน็อตล็อกแกนโช้คครับนะครับ ทำให้ทำให้แนวระนาบมันไม่ได้ เดี๋ยวเช็คดูนะครับว่าไงไม่ได้ แข็งครับตัวนี้แข็งมาก ไม่ว่า พี ซี เอ็กซ์ หรือ Lead พอๆกันเลย ดัดเหมือนไม่ดัดเลย ฉากได้แล้วระนาบได้แล้ว เราพักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดัดตัว wave ร้อยสิบไอกันก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บแกนแผงคอพร้อมกันอีกที ร้อยสิบไอนะครับ ก็มาเก็บ ระนาบเหมือนเดิมครับระนาบยังไม่ได้เราดัดไว้ใกล้เคียงที่แรก ระนาบก็คือแนว ไม่ใช่แนวเลย ล้อหน้ากับบังโคลนหน้าได้กลายกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับ ระนาบมันดันดัดพร้อมกันแนวแกนโช้คแผงคอ ก็ กลับหน้ากลับหลังครับกลับหลังกลับหน้าเล็งดู วัดแนวแกนโช้คแผงคอ วัดดูครับแนวนี้ครับ ให้เครื่องมือมันบอกเรานะครับว่า ตรงไหนคดตรงไหนไม่คด ทีนี้ก็ทุกอย่างจบหมดแล้วเหลือแค่แนวแกนโช้คแผงคออย่างเดียวละ เช็คช่วยทิ้งดิ ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดของร้อยสิบไอ แนวแกนโช้คแผงคอได้แล้ว ฉากได้แล้วเวอร์เนียร์ได้แล้วระนาบได้แล้วจบข่าวครับหนึ่งตัว เดี๋ยวมาเก็บ ตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เหลือแต่แกนแผงคออย่างเดียวเหมือนกันครับ ดัดนี้จบก็คือจบเลยครับเพราะอย่างอื่นมันเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่แนวแกนแผงคออย่างเดียวครับแล้วก็มารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุด วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้คแผงคอ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ